สวัสดีค่ะทุกคนช่องยิ้มพิมพ์ใจนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คลองถมนั่นเอง คลองถมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแอปเปิลพาไปดูแล้วมีอะไรบ้าง ถูกแค่ไหนคุ้มไหม ใครอยากมาซื้อที่นี่ ต้องมาติดตามแอปพิมพ์ใจนะคะ อ่ะไปกันไป นี่สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาคลองถมพลาซ่านะคะ นี่ร้านแรก นี่เรามากับคุณแม่นะคะ นี่ร้านแรกก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ทาน้ำมันเครื่อง นี่แล้วก็เป็นเลเซอร์นะคะ โซลาร์เซลล์นั่นเองทุกคน นี่ อันนี้น้ำมันเครื่อง อันนี้ผ้าคลุมรถนะคะ นี่มอเตอร์ นี่อันนี้มีพร้อมติดตั้งด้วยนะคะทุกคน นี่ เฮ้ยมีสกอตไบรท์ด้วยทุกคน มีเจลขาย ทุกคน นี่คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นี่คนซื้อโซลาร์เซลล์ แอล อี ดี ซะด้วย โอ้โห นี่ ที่นี่มีติดตั้ง แอล อี ดี ด้วยนะคะทุกคนนี่ ใครสนใจติดต่อร้านนี้ได้เนาะไม่มีสปอนเซอร์ เดี๋ยวนี้ก็อะไรก็ไฮเทคไปหมดนะคะ แอล อี ดี ไฟเปิดได้ นี่อย่างเช่นนี่ อันนี้ลูกค้าเขามาซื้อนะคะทุกคน อันนี้เท่มากเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้เท่าไหร่ แม่ อันนี้ดีอ่ะ เนี่ยเท่มากเลยอะค่ะทุกคน อะไรอะ แอล อี ดี คล้ายๆเลเซอร์ นี่มีพัดลมจิ๋วด้วยทุกคน นี่นี่นี่ มีกล้องวงจรปิดด้วย อันนี้ แอล อี ดี แอล อี ดี เยอะมากเลยอะทุกคน ข้างบนนี่แบบ
Wow.
มีป้ายร้านด้วยนะคะ Open Close Welcome อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เรียกว่าใครมาคลองถมพลาซ่าของที่นี่นะ คือจัดเต็มมิดทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแม้กระทั่งหน้าร้านยันในร้านเลยนะคะทุกคน เฮ้ยมีดักยุงด้วยเหรอเนี่ย โอ้ เท่มากทุกคน นี่มีลำโพงด้วย โอ้ มีไมโครโฟน มีลำโพงด้วยทุกคน อุ้ยมีเซลล์ด้วย เท่มากเลย นี่ ชัดแจ๋วมากเลยค่ะทุกคน ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยทุกคน ดูราคาดูโอสิ มีระเบิดขี้ไคลคราบเหลืองด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็มีไปรษณีย์ด้วยนะคะทุกคน นี่ไปรษณีย์ดี เคอรี่นะคะนกหมีด้วยนะคะทุกคน นี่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 ร้านนี้นะคะ มีศาลเจ้ามีไหว้สักการะด้วยนะคะ แล้วก็มี แอล อี ดี เหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่คุณแม่คุณแม่นำเลยค่ะ อันนี้ถุงมือขับรถนะคะ นี่ร้านนี้คือกล้องวงจรปิดทุกคน โอ้ ร้านนี่หลายรุ่นหลายไซส์เลยนะคะทุกคน มีทั้ง Wi-Fi Memory Card ร้านนี้ก็มีไฟฉาย มีปลั๊กข้างๆก็จะเป็นผ้าคลุมเช็ดรถ พวงมาลัยรถด้วยนะคะทุกคน ใครสนใจพวงมาลัยรถก็มาติดต่อร้านนี้ได้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นสายพ่วงสายยางสายทุกอย่าง นี่ฝักบัวด้วย โอ้น่ารักอ่ะ อันนี้ฝักบัวเท่าไหร่คะ
แต่ครับมันมีตั้งแต่ที่ร้อยสี่ตัวเองร้อยหกร้อยแปดร้อยเจ็ดอันนี้ได้สองร้อย
โอ้ปรับได้สองร้อย
อ่าแรงก็อย่างนี้จะเป็นเหลอย่างนี้ สามร้อยพี่สองเจ็ดร้อยแปดสิบ
อ๋อ ราคาก็ย่อมเยาวมากเลยค่ะ จับต้องได้นะคะทุกคน นี่ก็มีสายยางที่ห้องน้ำด้วยนะคะทุกคน มาก็เป็นลำโพงนะคะ มีลำโพงโทรโข่งด้วยนะคะทุกคน ก็จะมีที่ใส่กุญแจรถนะคะทุกคน มีที่เช็ดรถนะคะทุกคน เช็ดรถ อันนี้ก็ศาลเจ้า ตรุษจีนนะคะ แม่กุญแจเหล็กกับลูกกุญแจนะคะ นี่สนใจติดต่อได้นะคะ นี้ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไอทีเนาะ พวกไลฟ์ขายของพ่อค้าแม่ค้ามาไลฟ์ขายของได้ที่ตั้งโทรศัพท์ ใครสนใจพวกไลฟ์ขายของก็สนใจติดต่อร้านนี้ได้เนาะ นี่ก็เช็ดรถ นะคะ ร้านนี้นี่ แอล อี ดี แล้วทำป้ายไฟด้วย โอ้ ไฟสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่คุณแม่ คุณแม่สนใจอะไรคะ เฮ้ยมีเครื่องคิดเลขกันด้วยทุกคน มีถ่านด้วย โอ้ ติดฝาผนังได้ร้านนี้ได้นะคะ ไมโครไฟเบอร์เลยนะคะทุกคน เกรด เอ ติดต่อร้านนี้ได้นะคะ ช่างกันไฟฟ้าทุกอย่างเลย นี่ สนใจร้านนี้ติดต่อได้นะคะทุกคนมีสองคูหาร้านเดียวกัน เรียกว่าครบคุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคนนาฬิกาก็จะมีอยู่หลายร้านนะคะแต่ละร้านก็ราคามันก็ต่างกันแล้วก็ไซส์ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะคะทุกคนมันเรียกว่าตาช่างเนาะ ตาช่าง นี่ร้านนี้มีดิจิตอลด้วยค่ะทุกคนนี้ดิจิตอลคุ้มค่ามากๆเลยค่ะมีดิจิตอลแบบเฮ้ยมี แอล อี ดี ด้วยทุกคน เราจะซูมเข้าไปนะคะนี่ม็อบด้วยมีนาฬิกานี่ใครสนใจร้านนี้ก็ติดต่อได้นะคะ Apple ก็สนใจร้านนี้นะคะนี่นี่มีดิจิตอลนี่นี่เนี่ย Apple ชอบดิจิตอลร้านนี้มากเดี๋ยวเราลองไปถามดูนะคะว่าดิจิตอลราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลองถามดูนะคะ พี่ค่ะดิจิตอลนั้นเท่าไหร่คะ
ตัวไหนจ๊ะ
ตัวอันไหนราคาต่ำสุดคะต่ำสุดถึงมากสุด
ต่ำสุดก็ตัวเล็กมุมบนสุดเลยที่สี่สี่โมงห้าสิบนะโมงห้าสิบอันนั้นอ่ะสามร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ สี่โมงห้าสิบค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะ
จ้ะแล้วก็มาถัดลงมา ถ้าเป็นสีน้ำเงินเขียวขาวอันนี้หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ หกร้อยห้าสิบ
แต่ถ้าเป็นสีแดงตัวสิบหกห้าสามนั่นก็ตัวนั้นให้ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีตัว แปดร้อยพันสอง
แปดร้อยพันสองถือว่าคุ้มนะคะเนี่ย คุ้มค่าไฮเทคใหม่ด้วยขอบคุณค่ะเราก็มาบอกราคาเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจร้านนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะทุกคนแล้วก็มาต่อสว่างของคุณแม่นะคะ
อ๋อต้องเราก็ต้องไปต่อเอง
อันนี้เท่าไหร่คะคุณแม่
เจ็ดร้อยเท่าไหร่
เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้
แต่ต้องซื้อดอกเองนะ
ต้องซื้อดอกคน
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
มีดูดฝุ่นมีสว่างเรียกว่าครบค่ามากเลยค่ะทุกคนมีเลื่อยด้วยใครมาร้านนี้ก็คุ้มค่าในการทำช่างทำตกแต่งบ้านภายในอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมา ในการข้อมือของพวกเราที่เราทุกคนใช้นะคะราคาราคาเท่าไหร่บ้างคะ
คาซิโอมีสตาร์ทมีหลายราคาครับห้าร้อยกว่าขึ้นไปครับกว่าสองพันกว่าสามพันกว่าแล้ว
ห้าร้อยต่ำสุดถึงพันกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีพันกว่าสองพันกว่ายันหมื่นกว่าสองหมื่น
พันกว่า คาซิโอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคนอุ้ยสีสันสวยงามมากเลยค่ะนี่มีสีชมพูสีฟ้านี่ของผู้ชายก็จะเป็นสีดำสีทองสีเงินนี่กินมูแมนเลยนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีสัน วัยรุ่นรุ่นเหมือนคล้ายๆ G-Shock โอ้แล้วก็มีดิจิตอลนะคะทุกคนมีเครื่องคิดเลขด้วยไม่มีนาฬิกาปลุกด้วยค่ะทุกคนไม่น่ารักนาฬิกาปลุกน่ารักมากเลยนี่มีดิจิตอลเยอะแยะมาก เฮ้ยร้านนี้ก็เก๋ดีนะคะทุกคนมีเครื่องตาช่างด้วยเท่าไหร่แม่
เก้าร้อยห้าสิบครับ
แต่ต้องดอกต่างหากนะ
อ๋อ
ครับดอกต้องซื้อเพราะทุกยี่ห้อมันจะไม่แถมดอก
มีสองสีดอก
ดอกนั่นเท่าไหร่นะ
ดอกชุดละสองร้อยแปดสิบบาท
อ๋อ
สองร้อยแปดสิบบาทดอก
ใช่ ปูนไม้เหล็กมีในชุดเดียวเลย
ปูนไม้เล็ก ชุดเดียวกันโอ้ ครบทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
ใส่อะไรนะ
ตัวนี้เจาะปูนครับ เนี่ยเป็นรูปค้อนนะครับเจาะปูนถ้าเจาะไม้เจาะเหล็กก็มาอีกด้านนี้
อ๋อ อ๋อนี่เหล็กไม้เหล็ก
ตัวนี้ครับเจาะไม้เจาะเหล็กไม้เหล็ก
อืม
เรียกว่าเครื่องนี้นี่ครบทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ถ้าตัวนี้เจาะปูนตัวนี้จะมี
ปูนด้านนี้ปูน
ครับเวลาเจาะมันจะมีเสียงกระแทกปูนมันจะดังกว่า
อ๋อ
เสียงมันจะดังแต่ถ้า
อืม
เจาะไม้เจาะเหล็กเสียงมันจะเงียบกว่าเวลาหลุดมือแล้วเครื่องมันก็ยังเดินอยู่
กดอย่างเดียวยิงอย่างเดียว
ครับกดอย่างเดียวเลย แรงแรงเบาก็อยู่ที่น้ำหนักนิ้วที่กดที่สวิตช์เนี่ย
อ๋อ
รอบช้ารอบเร็วก็อยู่ที่แรงแรงกดที่เรากด
อ๋อ
ไปได้เอง แต่ถ้า
คือหมุน
พอใส่ดอกลงไปแล้วก็หมุนกลับ
อ๋ออ๋อหมุนเฉพาะไอ้ตัวนี้นะ
ครับหมุนเฉพาะตัวนี้ครับ
อ่าอ่า
เนี่ยมันจะ
อ๋ออ๋อแค่นั้น
มันจะเป็นปากหีบจับ
อืม
จับแบบครับ
คือ
อยู่ต้องดูว่าดอกสว่านเล็กใหญ่ ถ้าดอกใหญ่เราค่อยขาย
แค่นั้นเองใช่ไหม
ครับให้ขยายใช่ครับ
อ๋อ
โอ้เทคนิค
แล้วก็ใน
ไม่คือไม่กระเด็น
การเจาะ
ไม่กระเด็นในกล่องก็จะมีตัวขันล็อกอีกทีหนึ่ง ก็จะมีตัวขันให้อีกทีหนึ่ง
ขันในตัวนี้เหรอ
ใช่ครับเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ขัน จะมีให้อยู่ในกล่อง
อืม
ใส่ดอกเสร็จแล้วก็ขันล็อกให้แน่น จะไม่หลุด
อ่าให้เขาทดอ่าทดลองให้ดูหน่อย
อ่าตอนถึงหน้าทดลองเครื่องแล้วนะคะทุกคน มาดูกันว่า
ไม่เป็นไรเขาก็บอกให้ซื้อแบบที่แถมนะไอ้นี่พวกอุปกรณ์
มาดูกันว่าเครื่องนี้ใช้งานขนาดไหน
ไอ้ถ้าบอสนี่มีแถมไหมแถมมีบอสมี
มาดูกันนะคะทุกคน
ไม่แถมไม่แถมเหมือนกันครับมีเฉพาะตัวเครื่อง
แถมไหม รุ่นถูกบอสเนี่ยรุ่นรุ่นสูงสุดเท่าไหร่นะอ่าอ่า
เป็นยี่ห้อบอสยี่ห้อบอสก็ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาท
อ๋อถูกสุด
กับสุดๆไม่แถมอุปกรณ์ไม่มีแถมมีเฉพาะตัวเครื่อง
แต่ก็ไม่แถมอุปกรณ์ อ่า
เนี่ยมันจะแรงตามน้ำหนักนิ้วกด
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเจาะปูนมันจะมีเสียงดัง ตัวนี้เจาะไม้เจาะเหล็กครับถ้าเจาะปูนมันจะดัง เจาะปูนเวลาเราไปเจาะจะดัง อันนี้คือเจาะปูน
อ๋อ ปูนจะดัง
ก็คือเสียงกระแทก
อ๋ออันนี้ปูน
เป็นรูปทองครับเจาะ
อ่าค้อนปูน
อันนี้เป็นรูปดอกสว่านดอกสว่านเจาะไม้เจาะเหล็ก
อ่า
เป็นรูปค้อนก็จะดัง
อ่า โอเค เดี๋ยวลองใส่สว่าน
ดอกสว่าน ดอกสว่านวิธีใส่
เราก็แค่หมุนในตัวนั้นใช่ไหม
ครับแค่หมุนหมุนตัวนี้ขึ้นมาให้มันให้มันหนีบ ในกล่องก็จะมีตัว ตัวล็อก เข้ารูนี้แล้วก็
ราคาไม่แพงนะอย่าขายแพง
ไม่แพงหรอกครับ ครับมาที่นี่ได้ราคาถูกแล้วถ้าซื้อรอบนอกร้านใหญ่จะแพงครับ
อ่า ซื้อนะ
ก็เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนก็ตามที่เขาเขียนไว้เลย
มีไออุปกรณ์ตัดไอ้พวกกระเบื้องไหม
เจาะแผ่นกระเบื้องเลยดีกว่า
ซื้อดอก
ซื้อสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เป็นพันหนึ่งร้อยห้า
พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นาฬิกาก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลี้ยวซ้ายนะคะทุกคนพัสดุด่วนด้วยค่ะทุกคนนี่ มีรองเท้าขายด้วยนะคะทุกคนที่นี่ผมด้วยมีพัดลมมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยค่ะทุกคนเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดมอไซค์
ให้สามอันไหน
อัน อันนี้อันนี้
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
อันนี้ใช่ใช่เจ็ดพันสามอันนี้ชาร์จแบตอยู่ได้กี่กี่ชั่วโมงยังไงคะ
อ่าพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรที่ที่ว่ารถหรือสกูตเตอร์ชาร์จเป็นกิโล
เออ
ก็ประมาณได้ประมาณยี่สิบโล
ยี่สิบโล
ยี่สิบโลสามสิบโล
แล้วเซิร์ฟสเก็ตเท่าไหร่คะพี่ด้านบนนะคะ
มีหลายราคาครับดูดิ
สามร้อยขึ้นไปนะคะทุกคนสามร้อยหกร้อยนะคะนี่มีหลากหลายราคาเลยนะคะทุกคน นี่มีของเล่นรถเด็กด้วยมีจักรยานด้วยใครเรียกว่าพ่อค้าแม่ค้ามาจากตลาดนี่ก็คือซื้อได้นะคะมอไซค์อันนี้เท่าไหร่คะพ่อค้าสามพันสอง ดูไซส์คุ้มมาก
ซื้อให้พ่อไปตลาด
มอไซค์เริ่มต้นที่แปดพันนะคะทุกคนคุ้มมากเลยนะคะทุกคน คันใหญ่ที่นั่งได้ก็หมื่นสามอันนี้เจ็ดพันสามนะคะทุกคนสามร้อยถึงหกร้อยขึ้นไปนะคะต่อมาก็เป็นของเล่นเด็กบาร์บี้ของขายของนะคะผมอะไรรถนี่สีแบบแหวกแนวมากค่ะทุกคน นี่มีเบาะด้วย มีกางเกงมีเสื้อด้วยนะคะทุกคนนี้ เรียกว่าคลองถมนี่คือมีครบทุกอย่างจริงๆนะคะทุกคน อ่ะเรียกว่าอะไรนะตัดผมใช่ไหม
เออเวตเตอเรียน
แบตเตอเรี่ยนนะคะทุกคน นี่มีร้านนี้ด้วยเตอร์ แต่ไม่ใช่ไฟฟ้าอันนั้นเท่าไหร่คะ
หกร้อย
แต่อันเนี้ยชอบอันเนี้ยสวย
ก็มันก็เป็นแบบเราเลื่อนนะใช้ขาเอา
สเก็ตบอร์ดเท่าไหร่คะ ต่ำลงมาถึงสูงอะค่ะร้อยสามร้อยห้าร้อยถ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเท่าไหร่คะ
รู้ได้ไฟฟ้าสามพันสาม
แล้วถ้ามอไซค์เท่าไหร่คะ
มอเตอร์ไซค์เจ็ดพันห้า
มอไซค์เจ็ดพันห้าอ๋อ
วิ่งได้เท่าไหร่นะชาร์จต่อครั้งอ่ะ
ห้าสิบโล
ห้าสิบโล
วิ่งห้าสิบโลเลยเหรอโอ้ได้เยอะนะเนี่ยรุ่นนี้เท่าไหร่จ๊ะ
โอ้
เจ็ดพันห้า
โอ้สิบ
เจ็ดพันห้าอันนี้ก็เจ็ดพันห้าหรอคะ
อ่า
ชาร์จไฟน่าจะสี่หกชั่วโมงนะอันนี้เท่าไหร่คะ
อ่าเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าไฟฟ้าใช่ไหมคะ
กี่ที่นั่งอ่ะ
มีที่นั่งเหรอ เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
วิ่งได้กี่กิโลคะ
อ่าสี่สิบกว่าโล
โอ้
ไปสู้นี่ไม่ได้นั้น
ใช่
ราคาเท่ากันอีกนะพอๆกันเออ
อันนี้ก็เรียกว่าซื้อแล้วก็ซ่อมให้กี่ปีคะ
มีประกันหนึ่ง
ประกันหนึ่งปี
ครับ
โอ้
แต่ถ้าเสียอะไรก็มาให้เขา อ๋อมา
ที่อื่นที่ก็จะเอามาซ่อม
อ๋อเออดี
อื
ซ่อมที่นี่
ม
ที่เดียวรับซ่อม
เออดีดี
ถือว่าครบคุ้มค่าคุ้มค่า
ครับ
ไปไปกันต่อค่ะทุกคน นี่ ผ้าเช็ดรถนะคะทุกคน นี่คุณแม่นำไปเลยค่ะ เข้าไปข้างในนะคะทุกคน ตัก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 
บอกอยู่ฝั่งไหน
ตักตักตักนี่ มีก๊อกน้ำซันว่าด้วยเอาไม่ใช่ก๊อกน้ำนะคะทุกคนนี่ มีไฟด้วย โอ้โห เรียกว่าครบถ้วนเลยนะคะ นี่
เนี่ย
ปลั๊กพ่วง อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่อะน้อง
ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้ ไปร้านกล้องก่อน นี่เรียกว่า ครบเลยทุกคน นี่ไปไป นี่แล้วเราก็ถึงร้านกล้องแล้ว กล้องราคาเท่าไหร่บ้างคะ นี่
กล้องข้างในอะค่ะในบ้านอะค่ะ
ภายในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในบ้านมีราคาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้พัน
นี้พันสองหกร้อยพันสามไม่รวม memory นะคะ
ทุกอย่างอยู่ที่สามพันเก้า
สามพันเก้า มีโซลาร์เซลล์อันนี้ห้าล้านแปดร้อยแถมให้สามสิบสองกิก
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ใช่
อันนี้อันนี้ก็น่ารักนะนะอันนี้เท่าไหร่คะสองอัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ใช่
ไม่มีเมม
แต่ถ้าตัวภายนอกกันน้ำจะมีแค่นี้ค่ะตั้งแต่ตัวนี้ไปจนถึงตัวริมสุด
อ่านี่มีอ่าใส่แค่นี้
นะ ต้องทำลายเก็บปลั๊กเองโอเค
ค่ะ
ต้อง smart เอ พี Hotspot คลิกถูกขั้นตอนต่อไปปุ๊บมันจะเด้งกลับไปที่ Wi-Fi ที่บ้าน ให้เราไปเลือก Wi-Fi ที่บ้านเนาะ สองจุดสี่ จี หรือ ห้า จี ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ปุ๊บ แล้วก็ย้อนกลับมันจะเด้งเข้าหน้าจอให้
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะรอโหลด ค่ะเดี๋ยวกล้องมันจะบอกเราทุกอย่างค่ะตัวนี้ ถ้าติดตั้งไม่ได้ไงโทรหาพี่ได้เลยนะ
ได้ค่ะ
add ไลน์มาได้เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เที่ยวคลองถมคลิปนี้สนุกไหมคะ ที่เที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ข้างๆก็มีเสือป่าพลาซ่านะคะ ของถูกและรับประกันด้วยค่ะ เข้ามาช็อปกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องยิ้มพิมพ์ใจ Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งข้างบนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ